ก็เอาละฮะทุกคนวันนี้เราจะมา เล่นแมปที่ชื่อว่าการเดินทางของเคบิบาร่าเอ้ยคาบิบาร่า
คาบิบาร่า
อันนี้พ่อต้องเตะดูไป
ระหว่างหมูกับคาบิบาร่า
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย
ใครจะโยนใครพี่น้องพีทดูหนูดิทำไมตัวหนูใหญ่กว่าพ่ออีกอะ
<laughs> ขี่ดูได้ไหมเนี่ย
โอเคพ่อโยนเลยนะ
โยนได้ด้วยเหรอโอ้ย
ไปชูดชูด
แล้วดูคาบิบาร่าขาแข็งด้วยพ่อกระโดดมา
เฮ้ย ถ้าโยนมันเหมือนชุดบาสเลยอะ
<laughs> หมูชุดบาสเหรอ
ใช่
แล้วดูหนูขาแข็งด้วยเป็นไง
เฮ้ยร้านไหนหนูเนี่ยพ่อไม่รู้แล้วใครเป็นใคร
หนูกระโดดอยู่หนูกระโดดอยู่
โอเคโอเค
โอเค
พ่อ จะจับอีกตัวหนึ่งอยู่แล้ว
เหมือนว่าหนูสามารถโยนเพื่อนตัวเองได้ด้วยนะแต่น่าจะใช้ Robux แหละ
ใช่หรอ
ใช่พ่อต้องปล่อยหนู
โอเคพ่อกดทิ้ง
โอเคพ่ออย่าชูดละกัน
เร็วๆเพื่อนมาเพื่อนมา
เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องไปให้ถึงก่อนเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย บ้าเอ้ยเอ้ยมันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันมีคนมาบังหนูอ่ะ
รีบไปเร็วรีบไปเร็วรีบไปเร็ว
เฮ้ย เอาเพื่อนไปได้ยังไงอ่ะ
มันต้องไปได้รู้ปะ
ใช่พี่เอ้ยหนูก็เข้ารูเนี่ยเหมือนหนูติดอะไรสักอย่าง
เอาไปเร็ว ถ้าหนูไม่เข้าพ่อจะเข้าไปเองอะนะ
<laughs> โอ้โห
เพราะว่าตัวพ่อเข้าได้แล้วเนี่ย
แล้วเอ้ยเข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
สวยเร็ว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 โอ้เพื่อนไปแล้วเราไม่ทันแล้วหมูหัวร้อนหมูหัวร้อน
โอ้โห แค่ขั้นนิดเดียวหนูยังเดินไม่ได้เลย
เร็วเร็วไปเร็ว
ต้องพาหนูไปเลย
เฮ้ยไปไงอ่ะเนี้ย
เอ้ย ไม่รู้แฮะพ่อเอ้ย พ่อลองโยนหนู้ไปดิโอ้ยถึงด้วย
โอ ชูด
หนูต้องเหยียบหนูเหยียบแล้ว
ตอนพ่อโยนหนูใช่ปะพ่อตบตูดหนูเลยอ่ะ
<laughs> โอ
โอ้ย้พ่อจะร่วง
นี่ทีนะคือการเลี้ยงคาปิบาร่าที่ถูกต้อง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย และดูท่าพ่อเดินดี <laughs> ชุดเลยโอ้โห
ไปแล้วนะ ชูด
โคตรไกล
โคตรไกลอ่ะ ลองพีเทียบดิเฮ้ยแล้วเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะโคตรเร็วเลยอ่ะ
อ่ะสีม่วง โอเค
เพื่อนไปโคตรเร็วเลยอ่ะคนเมื่อกี้นะ
จริงโคตรไหลเอ้ยโคตรไว
เร็วเร็วเราต้องรีบตามเราต้องรีบตาม
เพื่อนไปไหนแล้ว
เพื่อนไปไหนกันหมดแล้วอ่ะล่ะ
โอ้เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย
ใช่เราต้องรีบตามไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เอาคาปิบาร่าใส่เข้าไปในไม้กลายเป็นคาปิบาร่ายัดใส่ไม้
เอาคาบิบาร่าใส่ไปในไม้กลายเป็นหนู
เอ้าพวกมาได้ไงเอ้ายกหนูอีก ไปเลยไปเลยพาหนูไปเลยพาหนูไปเลย เอ้ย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 
เอ้ยเอื้อ
ดูหมูหลังแอนแล้วเนี่ยยกคาปิบาร่าจนหลังแอนแล้ว
คาบิบาร่าตัวใหญ่กว่าหมูอีกอะแบบเอื้อ ปึ๊บ
ไปเลยเจ้า มนุษย์
ปึ๊บ ปึ๊บ
ฮึบ
ปึ๊บ
ไปอีกไปอีก
ปึ๊บ
เฮ้ย
อุ้ย
เกือบ
เกือบ เดี๋ยวก่อนนะพ่อปล่อยหนูก่อนดิ
โอเค
หนูโดดไปได้ปะ
หนูโดดได้ ฮึบ
สวย
ฮึบมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ปึ๊บ อุ้ย พี่พ่อเกือบไม่ถึงอะเมื่อกี้พ่อเกือบร่วงเลย
เกือบเหรอ
ไปดิไปเร็ว
คาปิบาร่าวิ่งไว โยนคาปิบาร่า ไปทางอื่น
ไปทางไหนอะ ดูก่อนนะ
ไปทางไหนอ่ะอ๋อฝั่งตรงข้ามตรงนู้นเปล่า กระโดดโอ้โหไม่ต้องกระโดดโคตรไกล มาเลยมาเลย
สวย ปึ๊บ
โอเค
มาแล้วพ่อมาแล้ว
พ่อลองกระโดด ถึงไหม เฮ้ยพ่อลองไปหนูก่อนเผื่อหนูจะกระโดดถึง
โอเค
โอ้โหโคตรสูง
โอ้ยสุดยอดมาก อุ้ย อ๋อถ้าพ่อถือหนูอยู่เราจะกระโดดไปเอ้ยพ่อไปไม่ได้อ่ะหนูต้องไปปะ
อ๋อหนูรู้แล้วพ่อต้องโยนคาปิบาร่าใส่กำแพงแล้วแหละ
ใช่ เฮ้ยเพื่อนมาแล้วนี่ไง
เนี่ยพ่อต้องโยนหนูใส่กำแพง
ไป
ใช่เอา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเฮ้ยแล้วเพื่อนกระโดดเฮ้ยเพื่อนกระโดดข้ามไปอ่ะ
เฮ้ย อ้าว
โคตรเกรียนเพื่อนกระโดดแดบข้างไป
สูตรโกงมาก
ไปเร็วไปเร็วน้องพีทไปเร็ว
เอ้าหนูเข้าไม่ได้เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เฮ้ยคา บิบาร่าเราอ้วนเกินไป
<laughs>
<laughs> คาบิบาร่าเราอ้วนกว่าหมูอีกอ่ะ
โอ้โหว่าหนูอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย มาเลยมาเลย
เฮ้ยเร็วเราเฮ้ยเราต้องแข่งกับเพื่อนเราต้องแข่งกับเพื่อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็วยกหนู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  ไปเลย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  <laughs> แล้วทำไมท่าเดินหมูไปอย่างนี้ <laughs>
ทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยโยนหนูโยนหนูไปโยนหนูไปโอ้โหอย่างแรงอ่ะ
แล้วนะ โอ้ชุด เฮ้ยลูกพีทไปแล้วไปแล
วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว
้ว รอหมูด้วยของใครของใครไม่รู้อ่ะรับหมดแล้ว หยิบมั่วหยิบซั่ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโยนหนูทำไมอ่ะ มา safe zone ก่อน โยนคาบิบาร่าไปฝั่งนู้น
โกชุด
โอ้เต็มเต็ม
สวย
มาเลยมาเลย เฮ้ยตอนนี้เราแซงหน้าเพื่อนได้แล้ว
สวยสวยเราอยากให้เพื่อนแซงเราอยากให้เพื่อนแซง
เราต้องรีบไปเราต้องรีบไป โยนคาบิบาร่าอีกแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหน่อย
อุ้ย
เฉียงด้วยโยนเฉียงด้วย สวยสวย
<laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วอย่าให้เพื่อนมาอย่าให้เพื่อนมาเราต้องรีบไปเราต้องรีบไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เพื่อนมายัง
เพื่อนยังเพื่อนตามเราตูดเอ้ยเพื่อนตามตูดเรามา <laughs> โยนมาอีกแล้วมาเร็วมาเร็ว
เพื่อนตามเรา สวย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็วไป หนูคิดว่าหนูบักเมื่อกี้นะที่หนูร่วงอะเดินไปไหนทางนี้ เหมือนว่าเขาบอกว่าต้องคานคาบิบาร่าใต้หินพ่อต้องปล่อยหนูพ่อต้องปล่อยหนู
โอเค
และให้หนูเดินไปอย่างนี้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฮึบชิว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  และจังหวะนี้หนูเอ้ยเอ้ยหนูติด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพ่อตัวเล็กพ่อวิ่งตามลุงมา
<laughs>
แต่เพื่อนมาไม่ได้แต่พ่อวิ่งตามหนูมาได้อ่ะ
โอ้โห สงสัยตัวคาปิบาร่าใหญ่เกินไปจนหมูตัวเล็กกว่า
อุ้ย
อุ้ย อ๋อ สลิง สลิง
พี่ตกใจแต่พ่อไม่เห็นสลิง
<laughs> หนูก็ไม่เห็นสลิง ไปเลยไปเลยไปเลย ทางนี้ทางนี้พ่อเดินไปไหนทางนี้ เมื่อกี้พ่อโยนหนูตก ครั้งนี้พ่อต้องเอาใหม่
โอเค ไป
ชุด เอ้ย ครั้งนี้รอด ครั้งนี้รอด มาเลย มาเลยมาเลย
ตีตูดเลยทีเดียวเชียว
<laughs> ดูดิ ตูดคาปิบาร่าแบนแล้วมั้งเนี่ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
โอเค
เฮ้ย อ้าว
นู่น ไปฝั่งนู่น
โอ้ชุด
โอ้ย โยนแล้ว แล้วก็เหยียบแล้วด้วย
โอ้เราโดนเพื่อนแซงไปเลยอ่ะเมื่อกี้
จริง แต่ไม่เป็นไร มันเป็นไง <laughs> ติด เอาใหม่นะ เฮ้ย หนูเข้าได้แล้ว หนูเข้าได้แล้ว เดี๋ยวหนูไปเหยียบให้
สวย
เฮ้ย หนูเหยียบให้แล้ว
เดี๋ยวมาแล้วหนูอยู่ไหน
หนูอยู่นี่ หนูอยู่นี่
สวยสวย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
เฮ้ย เราต้องเสี่ยงดวง
เป็นทางที่ถูกต้องโอเค อันนี้เราจะเลือกอันไหนเนี่ย
อันนี้เราต้องเดาเฮ้ยอย่าเพิ่งพ่อปล่อยหนูก่อน พ่อปล่อยหนูก่อน หนูมีสูตร หนูมีสูตร
โอเค
ปล่อยหนูก่อน ปล่อยหนูก่อน อันนี้ไม่ใช่
อันไหน
เอ้ย สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน
โอเคโอเค
ก่อน
เฮ้ยหนูรู้ได้ไงอ่ะ
เอ๊ะ หนูใช้สูตร หนูใช้สูตรโกง สีส้ม
เฮ้ยหนูรู้ได้ไง
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราไม่ขี้โกง
สีแดง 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 โอ้ย มือไปโดน
สีแดงเหรอ
สีแดง
แล้วน้องพี่หนูรู้ได้ไงอ่ะ
หนูใช้มุมมองแบบว่า หันมุมมองลงใต้อะ
โอเค ไป
พาหนูกระโดดไป ไปเลย ไปเลย ไปอีก
ฮึบ
เฮ้ยถึงแล้วไง
ฮึบ สวยไหมไง ถือโปยไก่พารอด
<laughs> ตีบอยไก่ ไปเลย
เฮ้ย
ว้าโอ้โห โดนลูกอมเต็มๆดีหัวไม่แตก
ยอด สวย เอาไปอีกอันหนึ่งอ่ะ
ฮึบ หนูเหยียบให้แล้ว
โอเค
ตีโป๊ยไก่ หนูเขากระโดดไปเองได้ไหม โอ้โห เพิ่งจะกระโดดเมื่อกี้นี่เอง
ฮึบ
ฮึบ ฮึบ ไปอีก
ฮึบอุ้ย
อุ้ย
ถ้าเมื่อกี้ล่วงนะ
จบเลย
จบคลิปเลย
<laughs> หนูต้องไปเหยียบปุ่ม
โอเคไป
เพราะต้องไปยืนอยู่ตรงไอ้นี่ก่อน
เฮ้ยพ่ออยากไปด้วยอ่ะพ่ออยากไป
<laughs> ได้ปะล่ะ
เอ้ยหน่อยเดียวเอง
แค่หนูเข้ายังหนูยังเข้าไม่ได้เลยเนี่ย <laughs>
หนูอ้วนเกินไป
แต่ไว้ต้องว่าหนูอย่างนี้ด้วย
เพราะว่าหนูอ้วนเกินไปอ่ะ
หนูกำลังเข้าและดู
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
หนูติด <laughs> พอไปแทนหนูได้ไหม
เข้าไปเร็ว เราพีเข้าไปเร็ว
ติดอ่ะ เฮ้ย เข้าได้แล้ว เมื่อกี้พ่อผลักหนูเข้า ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกระปิบปลาร้าช่วยเอง ยืนยัง
ไปแล้วจ้า โอ้ยสไลด์มาแล้
โอ้โหลิฟต์ชัดๆอ่ะเอ้ยเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้ถ้าพ่อไม่รีบนะ
วโคตรสบายอ่ะ
ตกแน่ ปล่อยนู้นเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเรารอก่อนรอก่อน
อือ พอเกือบตุย อุ้ย
เอ้า
พ่อกระโดดไม่ขึ้น อ้อ
ก็เอานะทุกคนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก่อนนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ